ครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาชมนะครับ จังหวะได้แบสไซส์ใหญ่ตัวที่สองนะครับ นี่ครับหลังจากที่ผมตีไปนะครับ ก็ปลากัดครับจังหวะนี้ครับปลากัด รู้เลยครับว่าตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ยังไงก็มีไซส์กิโลบวกแน่นอนครับ เห็นหางเห็นตัวครับ ดิ้นตุ้มตามตุ้มตามอยู่กลางแม่น้ำนะครับ แต่ก็ดึงไม่มาสักทีนะครับ พยายามดึงหลายครั้งหลายทีแต่ก็ไม่มานะครับ นะครับ ติดพวกหญ้าพวกแหนพวกเทานะครับ อยู่กลางแม่น้ำนะครับ นะครับ ดึงยังไงก็ดึงไม่มา ทีนี้ผมก็เริ่มกังวลแล้วครับ เริ่มกังวลกลัวว่าปลาจะหลุด เพราะก่อนหน้านี้ก็หลุดไปสองสามตัวนะครับ ก่อนหน้านี้ ทีนี้ผมเลยตัดสินใจนะครับ ที่จะเอา gripper นะครับ เอา gripper ลงไปคีบเอาปลานะครับ ที่กลางแม่น้ำนะครับ เพราะว่าไม่อยากจะเสียแต้มนี้ไปนะครับ เพราะว่าตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ พยายามดึงดึงหลายครั้งหลายทีครับ แต่ก็ไม่ขึ้นดึงจนสายตึงจนคันโก่งครับ แต่ก็ไม่ขึ้นครับนี่ครับ จังหวะนี้ผมดึง ก่อนจะก่อนจะลงไปผมก็พยายามดึงหลายครั้งครับ พยายามหย่อนสายช่วยนะครับ เพื่อให้ปลาหลุด แต่ก็ไม่หลุดไม่อะไรนะครับ พยายามดึงครับ ดึงยังไงก็ดึงไม่ขึ้นครับทีนี้ ทีนี้นะครับ ผมก็เริ่มนะครับ เริ่มที่จะกังวลนะครับ กลัวว่าปลาจะหลุดนะครับ กลัวว่าปลาจะหลุด เลยตัดสินใจนะครับ ตัดสินใจปลดกล้องจากหน้าอกนะครับ ลงไปเอาปลากลางน้ำครับ เพราะไม่รู้ว่าน้ำลึกแค่ไหน จากนั้น คลิปผมก็ตัดไปนะครับ ก็นี่ก็เป็นจังหวะนะครับ ที่ปลาขึ้นฝั่งมาแล้วนะครับ
มาแล้วครับนานาครับ
ทุกคนก็มาชมคลิปกันต่อเลยครับ
อีกหนึ่งแต้มครับไซส์ใหญ่ๆตึงๆครับ ตัวนี้ ต้องลงทุนลงไปเอากลางน้ำนะครับ เพราะว่าดึงไม่มาครับ ติดพวก แหนพวกสาหร่ายครับ นี่ครับผมแบทไซส์ใหญ่ๆ ตึงๆครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีกิโล น่าจะโลประมาณกิโลห้าครับตัวนี้ นี่ครับผม กัดนี่ครับกัดหนูนะครับ นี่ครับผม คลิปถ่ายไว้ถ่ายไม่จบนะครับ เพราะว่า ผมลงไปเอากลางน้ำผมเอาโทรศัพท์ออกจากตัวนะครับ ไม่รู้ว่าน้ำลึกหรือเปล่านะครับ ก็ลงไปน้ำก็เท่าหน้าอกนะครับ ความลึกของน้ำ เท่าอก ก็นี่ครับผม ลงไปเอา ลุยน้ำลงไปเอาครับผม